วิวัฒนาการของการบันทึกเพลงไทยในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความสำคัญของดนตรี ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่มีบทบาทท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทย ทำให้ศิลปวัฒนธรรมด้านดนตรียังคงดำรงและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งสมควรแก่การยกย่องในฐานะทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในรัชสมัยเป็นช่วงที่มีการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมตะวันตกในเกือบทุกด้าน ทรงมีความสนพระทัยศึกษาศิลปวิทยาการด้านต่างๆ ซึ่งดนตรีถือเป็นด้านหนึ่งที่ทรงให้ความสนพระทัยศึกษา และทรงมีพระปรีชาสามารถบรรเลงดนตรีไทยได้ ทรงให้การอุปถัมภ์นักดนตรีให้ได้ทำงานในหน่วยงานของพระองค์เป็นการรักษาวัฒนธรรมดนตรีไทยด้านหนึ่ง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจตกต่ำ ก็มิได้ทรงละทิ้งศิลปวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิม มีการออกกฎหมายการอนุรักษ์วัฒนธรรมดังเดิม ทรงสนับสนุนให้มีการบันทึกเพลงไทย เพื่อเก็บรักษาไว้เป็นสมบัติของชาติ และดำรงอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้อย่างเข้มแข็ง โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน คิว อาร์ โค้ด ที่ปรากฏขึ้น